นี่แหละครับเอื้อนบริการสีหอดบ้านครับนี่นี่ครับบักรูปรอเลยครับ ของไงครับคุณนะ บริการซี่ถึงบ้านครับผมนี่แหละเป็นมองปีอย่างดีเลย นี่ครับเจ้าของงัวเพื่อนเธอหนึ่งแพงมั้งน่ะ
ราคาบ่
ราคาผม
หนึ่งพันบาท
โอ้หนึ่งพันบาทนะครับรับประกันติดบ่เนี่ย
ซึ่งให้จนติด
เอามาเสื้อให้จนติดครับ
เอาจนติดบ่มีว่าจักเถื่อ
อืม
บ่ต้องนับ บ่เซิงบ่เอาเงิน
เอาจนติดนะครับนี่บักรูปรอมาแล้วนี่ครับบักรูปรอไง
จะบอกว่าแล้วประตูเงินประตูทองได้เงิน
อย่าเฝ้า ถอยก่อน ถอยก่อน เอาไว้เอาไว้ เออ เออมึงนอนโลด
มึงมานี่มึง
อุ้ย หย่อมันหย่อ